<coughs> มี FC ท่านหนึ่งนะครับ นะ ถามผมว่าเขามีพ่อไก่ตัวหนึ่งนะ เขามีพ่อไก่ตัวหนึ่งที่เป็นคู่เกิดไก่ตัวดังที่แบบคู่เกิดเขาเนี่ยตีชนะเงินล้านมา 3 เที่ยวนะครับ แล้วเขาก็ไปซื้อคู่เกิดตัวนี้มานะครับ ในราคาประมาณ 200,000 นะครับ แล้วก็เขาก็แบบไม่กล้าเลี้ยงไปตีนะครับ เพราะว่ามันแพงอะเนาะ ซื้อมา 200,000 ไปตีแพ้เดี๋ยวก็ แล้วก็คือไก่ 8 เดือนอะ 8 เดือน 9 เดือนอะ แบบคู่เกิดเนาะ คู่เกิดแบบ เขาเรียกว่ามันไม่กล้าเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับ นะ คู่เกิด เขาก็บอกว่าไก่ยังไม่ถึงปีนะครับผม ประมาณแบบ 8-9 เดือน 10 เดือนโดยประมาณนี้นะครับ จริงๆมันก็เลี้ยงได้นะครับ แต่โดยที่แบบว่าอยากจะผสม เขาก็เลยผสมเลย ผสมลูกเลย พอผสมลูกแล้วเนี่ยเขาก็เอาชื่อเสียงของว่าคู่เกิดตัวดังเนี่ยเพื่อขาย แล้วแม่ไก่นะเขาก็ไปหาซื้อแบบสายนั้นสายนี้มาใส่เนาะนะครับ ซื้อมานี่ครับ แล้วก็ส่วนไก่เขาเนี่ยจะเป็นพม่าหรือไก่เชิงเนี่ยผมก็ไม่ได้ถามนะครับ เขาก็บอกว่า ผมก็ผสมนะเสี่ย ผมก็ขาย ผมก็ขายผสมผมก็ขาย ก็ขายได้อยู่นะ คู่ละประมาณ 2,500 พอมันโตมาพอได้ลูกโตมามันก็ได้ลูกมันก็ได้ตัวละประมาณ 3,000 แล้วก็ตัวเมียก็ได้อยู่ 2,000 อยู่ ผมก็ว่ามันก็ดีแล้วนะ มันก็ดีแล้วนะ แล้วยังไงต่อ FC ที่เอาไปก็บอกว่ามันก็คือมันยังไม่เก่งอะเนาะประมาณนั้นแบบไปตีแบบชมรมแล้วก็เสมอนะอะไรเงี้ยเขาก็ส่งข่าวมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาก็ส่งข่าวมาเรื่อยๆแล้วทีนี้เนี่ยพอเขาได้ยินข่าวจาก FC ของเขาอะนะก็คือคนที่ซื้อเขาไปเนี่ยได้ยินข่าวได้งั้นหนาหูหน่อยนึงคนพูดถึงเยอะหน่อยพอพูดถึงเยอะเขาก็เริ่มไม่มั่นใจทีนี้เนี่ยไอ้เขาน่ะเขาบอกว่าเขาไม่มั่นใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าทำเพื่อขายเนี่ยมันก็ได้ราคานะ แต่ผมดูแล้วเนี่ยอนาคตน่าจะขายได้สักปีหนึ่งก็น่าจะเงียบไหมพี่ แล้วเสี่ยทำไงที่ซื้อไก่มา ไอ้ผมส่วนมากนะผมก็ซื้อไอ้พวกที่มันแบบผ่านไฟอะเนาะ ผ่านไฟเงินแสนเงินล้านมานะเนาะนะครับของผมอะส่วนมากแล้วอะนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยเขาซื้อคู่เกิดมาแบบนี้นะครับตัว200,000เขาก็ทำได้แหละเขาก็บอกเขาก็ได้ทุนคืนแล้วอะค่าตัวพ่ออะไรเงี้ยก็ได้ทุนคืนนะเสี่ยนะ อะไรเงี้ยเขาก็ แล้วเขาบอกว่าเวลาเขาจะ เอาไก่ไปตีเนี่ย นะ เขาไม่ได้เอาลูกตัวนี้ไปตีเขามีไก่พ่อไก่ตัวหนึ่งของเขาเองเนี่ยเขาไปตีชนะเงิน 40,000 มา เงิน 20,000 20,000 เที่ยวหนึ่ง 40,000 อีก ประมาณเที่ยวหนึ่ง ตัวนี้เนี่ย ไก่ตัวนี้ตัวรักเขานะครับผม นะ มันชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้ละนะครับผมไก่ตัวรักเขาตัวนี้ นะ เขาก็บอกว่า ผมอ่ะผสมตัวนี้กับแม่ไก่ที่ผมซื้อมาแล้วก็ผมก็จะเอาลูกตัวนี้เพื่อเลี้ยงตี แล้วเขาก็เอาไปตีแล้วเขาก็ชนะด้วยชนะ 2-3 เที่ยวต่อกันเลยนะชนะเงินพันเงินหมื่นมาด้วยอ่ะชนะด้วย ส่วนลูกไอ้ตัวคู่เกิดไอ้ตัวที่ว่า2 ล้านเนี่ยเขาก็เอาไปตีด้วย แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ดูความเก่งแล้วไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่สู้ไม่ได้ เขาก็เลยมาสงสัยนะแล้วก็มาถามผมว่าเอ๊ะเสี่ยทำไมผมรู้สึกว่า มันไม่เก่งเท่ากับตัวที่ผมไปชนะ 40,000 วะไอ้คู่เกิดตัว เป็น 200,000 เนี่ย ไอ้คู่เกิดตัวชนะล้านมา3เที่ยวเนี่ยผมซื้อมา 200,000 เนี่ยทำไมมันให้ลูกไม่เก่งเท่ากับไอ้ตัวที่ผมเอาไปตีชนะมา 40,000 20,000 40,000 เนี่ยพี่ ผมก็เลยมั่นใจเฉพาะไอ้ตัวนี้ ผมก็เลยว่าแล้วทำไมไม่ทำลูกไอ้เนี่ยไอ้มันชื่ออะไรไอ้จอบหรือไอ้จอดนี่แหละ นะทำไมไม่ทำลูกไอ้จอบอะไรมันชื่อประมาณเนี้ยผมจำไม่ค่อยได้ ทำไมไม่ทำลูกไอ้จอบ 40,000 เนี่ย ขายล่ะครับผม เอ้าทำขายก็ FC เขาไม่รู้จัก ชื่อพ่อมันไม่มีชื่อเสียงเรียงนาม มันก็เลยขายไม่ได้ อ๋อเข้าใจแล้ว ผมก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อที่ขายได้เนี่ยก็คือคู่เกิดไอ้ตัว3 ล้านคนเขาก็เลยตามไปซื้อ อะไรอย่างเงี้ย เป็นคู่เกิดแบบ ยังไงล่ะ คู่เกิด หรือว่า มันก็ยังไม่มีไฟนะเนาะตัวมันเองเนี่ยแต่คู่เกิดมันก็เก่ง เขาก็เลยมั่นใจเฉพาะไอ้ตัว 40,000 เขาก็เลยทำลูกไอ้ 40,000 เนี่ยไปตีเรื่อยๆนะ เลย FC มาถามมาแบ่งเขาก็ขายได้ตัวละ1,000บางทีตัวผู้อ่ะเขาก็ไม่อยากขายเขาบอกมันเก่ง พอไปขายตอนนั้นได้ 3,000 เขาเลยขายตัวนั้น เขาบอกว่าผมมองแล้วเนี่ย การทำไก่เพื่อที่จะได้ FC มาติดตามเนี่ยผมว่าการติดตามของ FC เนี่ยจะค่อยๆหายไปจากผมเขาบอกเพราะ ไก่ดังแต่ ความเก่งมันไม่ได้คนเขารู้เขาดูเป็นพอเขาไปตีไปอะไรแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะดูเป็นนะฮะพอเขาดูเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปจากเขา นะครับ ผมก็เลยบอกว่า ก็ทำลูกอีกตัว 40,000 นี่ขายไปด้วยเลย ประกอบคู่กันไปนะครับ ก็เตะคลิปเตะอะไรเขาดูว่ามันเก่งไปอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยบอกแนะนำเข้าไปอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยเข้าใจเลยว่าอ๋อ นะในการทำไก่บางครั้งเนี่ย คำว่าชื่อเสียงความดัง กับคำว่า ไก่ที่เราชอบเนี่ยมันไม่มีชื่อเสียงหรอก นะครับผม นะผมแนะนำเลยว่า มันจะมีหลายคนนะครับนะถ้าใครฟังคลิปผมมาถึงตรงนี้จะมีหลายคนที่มีไก่แบบนี้ อาจจะชนะ1,100มาอาจจะชนะแบบ3เที่ยวแล้วอะชนะเท่าไหร่ไม่รู้อะชนะมา3เที่ยวแล้วล่ะ อยากจะทำลูกออกมาเยอะๆได้ไหมใครจะซื้อผมไหม คือถ้าไม่มีใครซื้อเราก็ทำไว้นั่นแหละถ้าของคุณภาพอะเพชรมันยังไงก็เป็นเพชร ถ้ามันออกมาแล้วเก่งมันเก่งกับเราเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนเห็นเดี๋ยวเราไปตีเดี๋ยวก็มีคนเห็นตีแล้วเขาถามซื้อในสนามได้แพงกว่าขายได้ตัวละพันอีกเขาถามซื้อตัวละหมื่น 20,000นู่นตัวละ5,000ตัวละหมื่น นะครับ ทำไปเถอะนะครับผมก็มีของผมนะ ผมก็มีของผม เจ้า อะไรล่ะตอนนี้ผมก็จะมีไม่ค่อยดังหรอก ตอนนี้ ผมมีไก่ตัวหนึ่งที่ยังมันไม่ได้ดังเหมือนไอ้แสนคมไอ้เทาคันหูไอ้สาฟังลำผมหรอกมันไม่ได้ดังอย่างนั้นนะครับนะแต่ไอ้พวกนั้นมันก็ผ่านสนามจริงมาแต่มันไม่ได้ดังอย่างนั้นมันดังแบบ มันชื่ออะไรนะผมก็ลืม เจ้าซิโก้ เจ้าซิโก้ผมนะเดี๋ยวท่านก็รู้จักชื่อเสียงมันนะครับ อีกหน่อยจะได้รู้จักซิโก้เป็นพม่าตีพม่าเดี๋ยวได้รู้จักครับเดี๋ยวได้รู้จักเพราะว่า มันก็ไม่ได้ดัง อะไรมากมายนะครับแต่ว่า นะคมเก่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวได้รู้จักเขาแน่นอนนะครับ โอเคเนาะนะครับก็ ทำไปเถอะครับ นะ ท่านมีไก่อยู่เก่งๆอยู่ในมือเนี่ยท่านมั่นใจในตัวเองเลย นะครับผมที่ท่านไปซื้อไก่เขามาเนี่ย ซื้อชื่อเสียงเข้ามาด้วยเนี่ยคือแน่นอนนะครับคือถ้าเพื่อพาณิชย์เนี่ย แต่มันอาจจะไม่ยาวแต่เราก็สามารถรวม FC ได้ในจำนวนหนึ่งแต่ถ้าพอเรารวมได้จำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็ต้อง เขาจะตามไก่นะพอเขาตามไก่แล้วไก่ตัวนั้นไม่เก่งเนี่ยเขาก็จะเลิกตามนะแต่ถ้าเขาตามคนเนี่ย ทีนี้ไก่ตัวนั้นตัวไหนที่เขาไม่เก่งเขาจะตามตัวอื่นไปเรื่อยๆเขาตามคนเขาชอบคนเขาชอบแนวคิดเขาชอบการพัฒนาเขาชอบการเขาเรียกว่าการมองดูออกมองเป็น นะครับผม ประมาณนี้เนาะโอเคนะครับ อ่ะพัฒนาเพาะไปเลยครับไอตัวที่ท่านมั่นใจเนี่ยเชื่อผมเพาะไปเถอะ ท่าน ไก่เก่งอ่ะมันอยู่ที่ มันไม่เลือกที่เกิดหรอกนะครับนะเมื่อวานเนี่ยวันที่ 11 เมื่อวาน 11 มีนา 2568 นี่ 12 วันนี้นะครับ ผมไปที่ซุ้มสอโค้งลำใหญ่ ไป เก็บสายพันธุ์เจ้าเงินด่วนมานะครับ ผมเจ้าเทาเงินด่วนมานะ มันจะให้ลูกเก่งอย่างนั้นอย่างนั้นเลยเสียไม่รู้ละ นะครับ ผมก็เอามามันก็จะต้องเอามาลุ้นกันอีกทีนึงเหมือนกันนะครับนะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะว่าเป็นชุดน้องที่มันมีน้อย หรือว่าเป็นเทาเงินด่วนเองก็แล้วแต่ว่ามันจะให้ลูกเก่งไหมก็อีกอารมณ์หนึ่งมันต้องออกมาก่อน แต่คำว่าแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าโอกาสมันมี โอกาสมันมีมันจะเป็นคล้ายๆกันเหมือนกันมันใกล้เคียงกันนึกออกไหมครับ เห็นไหม ขนาดเราโตมาเรายังหน้าตาคล้ายๆพ่อคล้ายแม่เราเลยใช่ไหมล่ะ เออนะครับ พี่น้องยังเหมือนกัน โอเคเนาะนะครับ นะเอาไป พัฒนา นะครับเพาะออกมาเลยนะครับ เชื่อผมจริงๆเพาะออกมาเลย เราต้องมั่นใจตัวเองมากกว่ามั่นใจซุ้มฟาร์มใหญ่ ๆ อื่น ๆนะครับ ผมแต่ก็ไม่ได้ให้ปฏิเสธเขา นะครับ ผมไก่เก่งๆที่มันผุดขึ้นมาในทั่วประเทศเนี่ย ไม่ได้ว่าปฏิเสธเขาเราก็ชื่นชมยินดีกับเขาไปแล้วก็ไปเก็บสายพันธุ์เขามาพัฒนาสักตัวสองตัว ประมาณนี้เนาะนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ